สวัสดีครับ ต้นนี้ก็ตอนนี้ลูกระยะ น่าจะเลยไข่ไก่นะครับ ก็เข้าสู่บางลูกก็เป็นไข่ห่านนะเนาะ ก็ต้นนี้ ก็ตอนนี้นะครับก็คือเจอกับเทศกาลใบอ่อนอลังการงานสร้างนะครับ ต้นแบบเนี้ยลูกก็จะบิดเบี้ยวนะครับ ต้นแบบนี้ลูกก็จะบิดเบี้ยว อันนี้ถ้าเรามีปริมาณที่เพียงพอแล้วให้เราตัดแต่งขาดไปเลยนะครับนี่ก็ อันเนี้ยผมกำลังจะเอาลูกนี้ทิ้งเนี่ยครับลูกนี้ทิ้งเดี๋ยวไว้ดูสัก2-3 วันนะครับ อันนี้ก็อาจจะบิดเบี้ยวนะครับ ก็แย่งอาหารกัน นี่รุ่นที่สองเขานะครับ อันนี้รุ่นที่สองเขาประมาณเนี้ยเนี่ยครับ อันนี้ก็เลยไข่นกกระทานะครับ ก็ แต่ว่า ลูกนี้เขาอยู่เดี่ยวๆเลยนะครับ ไม่มีลูกรุ่นพี่อยู่ อันนี้ก็เราเอาไว้ได้นะครับ ไม่มีลูกรุ่นพี่อยู่ มาดู อันเนี้ย เหตุผลที่ไว้นะครับ ก็คือ เขาไม่มีรุ่นพี่อยู่นะครับ ผมก็เลยเอาไว้นะครับ แต่ว่า เนี่ยนะครับ ใบอ่อนเริ่มที่จะปรินะครับ เนี่ยสังเกต ว่า ลูกก็จะเบี้ยวมากนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยลักษณะ ก็คือแย่งอาหารนะครับ แพ้ใบอ่อน จะแบบเนี้ยวิธีก็คือวิธีเลี่ยง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือแต่งขาดนะครับ แต่งขาดเลย ต้นนี้ผมก็เอาสัก 25-30 ลูกน่าจะได้นะครับ รุ่นพี่เขาก็จะเนี่ย ระยะไข่ เลย ไข่ห่านเนาะประมาณไข่ห่าน เดี๋ยวมาดูนะครับ ลูกคนอื่นก็อยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยครับ ปีนี้ คาดการณ์ว่า ปานทรงเนี้ยยากนะครับ ลูกก็จะกลมกลมบล็อกเลยนะครับ กลมเยอะเท่าที่สวนพี่ๆเขาที่ผมสังเกตมานะครับ ก็ เอาเป็นว่า ให้มีผลผลิตขาย นะครับ มาจุนเจือ ค่าปุ๋ยค่ายาพวกเนี้ยนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ปีนี้ของผมก็ไม่รู้จะถึง 2,000 ลูกไหมครับ ทั้งสามรุ่นเนี่ยนะครับ ทั้งสามรุ่นรุ่นนี้ก็ อาจจะได้สัก500ได้นะครับ ไม่เกินนะครับ ไม่เกินคิดว่าหรือ400กว่าๆ400นิดๆหรือ400ต้นๆหรือ500ยังไม่ได้นับนะครับ โอเค นี่ก็ยังไม่ได้โยงเนาะเดี๋ยวก็ ต้องบริหารจัดการ ยุ่งยากมากนะครับ อันนี้ก็กิ่งล่างสุดนะครับ กิ่งล่างสุดก็ เดี๋ยวลองดูว่า มี ตำหนิหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกก็กลัวหนอนนะครับ รู้สึกว่าเริ่มเจอบ้างนะครับหนอนเจาะ ผลเพราะว่าผมใช้อาบากับไทมีซ็อกแซมนะครับ เดี๋ยวน่าจะ สลับไปใช้พวกตระกูลที่ลงท้ายด้วย ฟอสพวกนี้นะครับ อาบา200ซีซีก็บางครั้งบางปีก็เอาไม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวก็โหมีเยอะนะครับด้านบนเนี่ย มีเยอะดูเหมือนจะไม่ค่อยชัดนะครับ ในมือถือเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยชัด แต่ว่าผมอยู่ใต้ต้นเนี่ย เยอะนะครับ เกิน 40 แน่นอนนะครับ ปริมาณลูกอยู่น่าจะ 50 จะได้นะครับ แต่ว่าเราไว้ประมาณ 30-35 ลูกไม่เกินนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ มันนี่แหละนะครับ นี่ลูกเขา ลูกเขาอยู่ประมาณเนี้ย โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณครับ